หาค่าของ 5 บวก 6 บวก 7 บวกไปเรื่อยๆ จนถึง 80 นะคะ ขั้นตอนแรกเราก็มาหาว่าตั้งแต่ 5 จนถึง 80 เนี่ย มันมีกี่จำนวนนะคะ เราจะเอา 80 เนาะ เลขที่ 80 แล้วก็ลบ 5 นะคะ ลบ 5 80 ลบ 5 นะคะ เราก็ทำการบวกด้วย 1 นะคะ ก็จะมีทั้งหมด 76 จำนวน ขั้นที่ 2 ก็คือจับคู่ หัวท้ายค่ะ เราก็จะมาดูนะคะ อย่างเช่น 5 คู่กับ 80 ผลรวม 85 นะคะ คู่ที่ 2 ก็คือ 79 บวก 6 ก็ได้ 85 นะคะ ดังนั้นจับคู่หัวท้ายจะได้ผลรวมทั้งหมด 85 3 แล้วมีทั้งหมดกี่คู่ ตั้งแต่ 5 ถึง 80 มีทั้งหมดกี่คู่นะคะ ก็คือ 76 นี่เนาะ 76 จำนวนหาร 2 นะคะ ก็คือ 76 หาร 2 เท่ากับ 38 คู่ ขั้นตอนที่ 4 ก็คือผลรวมทั้งหมดนะคะ ผลรวมทั้งหมดก็คือเอา 38 คู่เนาะ 38 คู่แต่ละคู่มีผลรวมเท่ากับ 85 นะคะ คูณออกมาจะเท่ากับ 3230